สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมไก่ต๊อกนะครับ ไก่ต๊อกก็มีหลายรุ่นนะครับ มีรุ่นเด็กๆนะครับ รุ่นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้ก็มีหลายท่านที่สั่งจองไข่ไก่ต๊อกเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยส่งอยู่นะครับ ทยอยจัดส่งให้นะครับ ไก่ต๊อกก็ไข่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ปกติเขาจะไข่ในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีให้เห็นบ้างนะครับ ก็มีไข่บ้างแต่ว่าไข่ไม่เยอะนะครับ ก็มีหลายสีนะครับ สวยงามนะครับ มีสีขาวนะครับ สีเทานะครับ สีลาย แล้วก็ลายอกด่างแฟนซีนะครับ สีม่วงมีไม่กี่ตัวนะครับ ตอนนี้ที่กำลังขยายพันธุ์อยู่นะครับ ครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการไข่เชื้อไปฟักนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นการลุ้นนะครับ เป็นการลุ้นนะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงนะครับ หรือใครที่ชอบลูกไก่นะครับ เอาไปเลี้ยงนะครับ ก็มีนะครับ หรือทุนน้อยนะครับ ก็ใช้ไข่เชื้อไปฟักก็ได้ บางท่านอาจจะไม่มีตู้ฟักก็ฝากไก่บ้านฟักได้นะครับ ของผมก็ฝากไก่บ้านนะครับ เพราะว่าไก่ต๊อกฟักเองเนี่ยไม่เคยได้นะครับ เพราะว่ากว่าเขาจะฟักไข่ก็เน่าแล้วนะครับ ครับ สีขาวสวยๆนะครับนี่ บางคนก็หลงเสน่ห์สีขาวนะครับ บางคนก็ชอบสีเทาลาเวนเดอร์นะครับ บางคนก็ชอบสีแฟนซีนะครับอกด่างนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับ วันนี้นะครับเมื่อคืนนะครับก็ฝนตกวันนี้อากาศดีนะครับ ช่วงเช้ามีแสงแดดนะครับ ครับช่วงนี้ก็ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับพื้นก็จะแฉะนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มีเห็นหลายสีนะครับ ถ้าใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0611369939 นะครับ โทรโดยตรงนะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์มาได้นะครับที่ไลน์ ID นะครับ 0611369939 เช่นกันนะครับ บางครั้งโทรมาผมอาจจะไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าบางครั้งอาจจะยุ่งงานอยู่นะครับ อาจจะแชทไลน์มาทิ้งมาไว้นะครับ เดี๋ยวผมตอบเองนะครับ ทิ้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมว่างผมจะมาตอบนะครับ ครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ